หอมนานมาก
ไม่ได้หอมนานแล้วนะเนี่ย
นานแล้วนะเนี่ย
ยังไงอะ
ใครหอมใครก่อนหนูใช่ไหม
อ่ะหนูหอมเขาก่อน
เฮ้ยเราจะมากอดทำไมล่ะ
เอ้ย
หอมแก้ม
หอมแก้มไม่ได้หอม
เอ้า ก็จะหอมแก้มไง
ก็ผมมันอยู่ที่จะมาลื้อออกทำไม
เออหนึ่งสอง เออ ได้กลับบ้าน สแน็คต้องหอมไผ่หลิวด้วยป่ะ
แก้มนุ่มนุ่ม
สแน็คต้องหอมไผ่หลิวด้วยป่ะ
ทุกคนค่ะวันนี้ใครช่วยกัน F ของขอบคุณมากๆเลยนะคะ
บ๊ายบา
อ่ะสแน็คหอมไผ่หลิวหนึ่งสองสาม
ย
อ้าว